Olight Portable Phone Stand นะครับ ราคาลิงก์ใต้คลิปที่ description และ pin comment ตัวนี้เป็น foldable aluminum stand แท่นวางโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อื่นๆนะครับ อย่างเช่น มินิ iPad อะไรอย่างเงี้ยน่าจะวางได้อยู่นะครับ ด้านหลังก็จะมีรายละเอียดบอกว่าเป็นสี gray คือเทา วัสดุผลิตเป็นอลูมิเนียมและซิลิโคนนะครับ ก็เป็นขนาดมิติของเขา แล้วก็น้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบหก กรัม หรือ สี่จุดแปด ออนซ์ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่ผู้ชมนะครับเขาสั่งมาใช้แล้วเขาก็ส่งให้มาให้มายืมรีวิวนะครับ ไม่ใช่บริษัทส่งหรือว่าผมซื้อเองนะ ไม่ใช่นะครับ เราลองเปิดกล่องมานะครับ หลังๆ Olight ก็ออกผลิตภัณฑ์ที่ใช้งานในชีวิตประจำวันมากขึ้นนะครับ จะเป็นโคมไฟหรือจะเป็นไฟเส้นไฟสายอะไรอย่างนี้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแท่นวางที่พับเก็บมาในลักษณะนี้นะครับ เราลองมาง้างตัวแท่นออกแบบนี้นะครับ เราก็จะเจอกับลักษณะ plate ที่มีความยาวมากขึ้นนะครับ จุดหมุนนะครับที่บานพับเนี่ยเขาก็จะมีความฝืดอยู่ประมาณหนึ่งนะ เวลาเราง้างออกมาเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามันจะคงตัวอยู่นะครับ เวลาสะบัดเนี่ยมันก็ไม่ได้ flex มากก็ทำให้สามารถจะค้างตำแหน่งที่เราต้องการได้นะครับ แล้วเราสามารถจะวางได้หลายแบบด้วย ไม่ว่าจะเป็นการหงายขึ้นอย่างนี้ แล้วก็วางไฟฉายนะครับ เป็นรูป Ackerfeld อยู่นะ ลักษณะนี้นะครับ หรือจะเป็นวางด้านนี้ก็ได้นะ มือถือ ผมไม่มีมือถือ แต่สมมุติว่า อันนี้คือมือถือแล้วกันนะ พอดีมือถือผมใช้บันทึกภาพ อาจจะวางแบบนี้ก็ได้นะครับ พิงอย่างนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ก็ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเนื่องจากมันเป็นอลูมิเนียมอะเนาะ มันก็จะไม่มีแม่เหล็กนะครับ ไม่ดูด น้ำหนักก็จะเบากว่าเหล็กด้วย แล้วก็เราสามารถจะกางตัวอุปกรณ์ออกในลักษณะที่เป็นท่าทางต่างๆ แบบนี้ก็ได้อยู่ หรือว่าจะเป็นการพับเก็บเวลาเราไม่ใช้นะครับ มีรูแบบนี้ เพลทข้างล่างเป็นซิลิโคนนะครับ ช่วยยึดกับวัสดุอย่างเช่นโต๊ะ หน้าโต๊ะ เวลาเราเปิดขึ้นอย่างเงี้ยแล้วเราวางลดการสไลด์นะครับ เพราะถ้าไม่มีมันจะสไลด์เห็นไหมนะแต่ถ้าแบบนี้มันจะ จะติดหนึบมากกว่า ตรงนี้จะเป็นยางรองเครื่องนะครับ ไม่ให้โทรศัพท์หรืออะไรหลุดนะครับ สองก็คือป้องกันรอยขูดขีดที่จะเกิดขึ้นบนวัสดุอุปกรณ์ด้วยเวลาเรามาอย่างเงี้ยนะครับ เราวางไว้ แล้วเราก็เอาโทรศัพท์หรืออะไรวางดูซีรีส์ได้เลยนะครับ hands-free สามารถจะก้มเงยนะครับ ตามความต้องการ แล้วก็ตัวบานพับเนี่ย ถ้าเราอยากให้มันแข็งแรงมากๆ ถ้าโทรศัพท์มันหนักมากนะ เราก็ค้ำบนพื้นแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็วาง เออ ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ หรือจะยกขึ้นอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ค่อยก้มหน้ามันลงนะครับ ก็เป็นแกดเจิตที่จริงๆ อาจจะไม่จำเป็นสำหรับบางคนนะ แต่ผมว่าถ้ามันมีอยู่ในบ้านนะ มันติดอยู่ก็สามารถนำมาใช้ได้ ไม่เลวเลยนะครับผม พับเก็บก็ง่ายด้วย การใช้ก็แค่กางฐานออกมาแล้วยกอันนี้ขึ้นมา ยืดได้นะครับ ฝืด ฝืดฝืดหนืดหนืดไม่ให้มันหลุดเลื่อนนะครับผม ก็ประมาณนี้แหละ สั้นๆ รีวิวไม่มีอะไรมากมายนะครับ ไว้เจอกันใหม่ episode หน้า ย้อนหลังรีวิวใน playlist Olight แล้วก็ อี ดี ซี Gear นะครับ Urban Gear บ๊ายบายครับ HEBI RAIDEN out.